ไหวไหมท่านผู้ชม ไหวไหม หมายถึงการ์ดจอผมเนี่ยไหวไหม มันแย่จัดเลยอ่ะ เอ้าอืมอืม เห็นไหม มันแย่จัดเลยนะโอ้ยหนอ อะไรของมันวะเนี่ยดูเด้อ โอ้โหดูมันหมุนดิท่านผู้ชม อะไรมันจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่นะดูอ่ะ อืม ดูดิ โอ้ยตายเถอะอะไรของมัน จะพังแหล่ไม่พังเอ้ยไม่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 ใช่พังหรอกท่านผู้ชม คือ เกมอ่ะฟาร์มยี่สิบสองอ่ะมันกินสเปคนะครับท่านผู้ชมครับมันกินสเปคแล้วทีนี้ การ์ดจอผมมัน เริ่มไม่ไหวแล้ว สงสัยต้องเป็นสี่ศูนย์แล้วครับผมนะโอเคครับผมวิดีโอนี้ผมก็จะทำการ อ่า เอาไปย้ายรถเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหที่ย้ายเราไกลมากเลยท่านผู้ชมเอ้ย ผมจะเปลี่ยนเป็น <laughs> หางใหม่แล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าหางนั้นไม่ไหวนะครับ เปลี่ยนเป็นหางใหม่แล้วกัน ไม่ไหวอะหางนั้นไม่ไหวครับ มัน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 แคบไปนะครับผมมันแคบไป ไปครับโอ้โหไฟสว่างยิ่งหาย เฮ้ยมี Baby Shark ไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วไฟอะไรเป็นสีส้มรอบเลยเนี่ยอะไฟเบรกหรือเปล่าหรือว่าไฟนี้ไฟฉุกเฉินก็ไม่ใช่ อ๋อติดไว้เฉยๆ อืม ติดไว้เฉยๆก็ไม่บอก ไปทางไหนวะเดี๋ยวเบรกก่อน อ่าออม ตรงดิตรงไปตรงไปโอเค ไปตามทางหินเนี่ยนะครับผม ก็คือผมจะเอารถมาตัดไม้ออกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาหัวลากกับลากไม้ไป ลากไม้ไปขายแล้วก็เคลียร์ลิงปลาเออคือใจผมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะ แต่ว่าแม่งอุปสรรคเยอะชิบหายนะครับผมงงมากเลย ไม่รู้จะเยอะไปไหนอุปสรรคอะ ทั้งรถคว่ำบ้างทั้งย้ายยากนะครับผมจากอะไรก็ไม่รู้ แม่งเอาโรเบตนี้มาสักแล้วทีแรกสักแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ คือไปครับไป ไปครับไปครับชิวๆครับท่านผู้ชมครับ ใครอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับช่วงนี้ผม อาจจะไม่ว่างตอบคอมเมนต์นะท่านผู้ชมมันเยอะมากนะครับผมแล้วเวลาเวลาผมอันเอาไปทำอย่างอื่นอ่ะก็เลยไม่ได้ตอบแต่อ่านนะท่านผู้ชม อ่านอยู่นะคอมเมนต์มาได้เลยครับผมอ่านนะครับอ่ามาได้เลยผมอ่านแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบนะอาจจะตอบเป็นบางคนนะครับผม ขออภัยอันนี้ขออภัยจริงๆคือผมพยายามตอบนะครับพยายามจะพยายามนะท่านผู้ชมจะพยายามตอบนะครับ ก็ไม่ได้ตอบใครก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมแบบว่ามันผมไปทำอย่างอื่นนะท่านผู้ชม ทางไหนวะตรงหรือเลี้ยววะ อ๋อโอเคตรงตรงตรง เฮ้ยแล้วเราจะไปกลับรถยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่มีทางกลับรถอยู่ ขออนุญาตกลับรถนะ โอ้ยชี้ชน ปึ๊บขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตกลับรถละกัน อ่านะครับผมไม่ตอบใครก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยในในวิดีโอนี้นะครับ แต่พยายามตอบพยายามพยายามพยายามแต่อ่านนะอ่าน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 ครับผม อ่านนะครับใครคอมเมนต์อะไรมีสาระสาระอะไรอ่านหมดนะครับผม อ่ามาขึ้นตรงนี้แล้วกันเด้อลูกพี่เด้อ โอ้โหไกลจังวะ เฮ้ยมันไกลจังวะลูกพี่เอ้ย อ๋อแต่ก็เอาเถอะนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะขึ้นเนินไม่ได้เนาะ เออเดี๋ยวขึ้นเนินไม่ได้เอ้า เออกดตัวนี้ก็ได้เว้ย ไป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  อ๋อก็ว่าอยู่ ขับอ่า ไม่ได้ขับเบนซ์นะ ครับ วันนี้ไม่ได้ขับจอยนะครับผม ติดอะไรวะ ไปกันทุกโยครับเดินทางกันยาวๆครับผม ไปเกียร์กระต่ายไปเลย อันนี้นะน่าจะขึ้นได้ง่ายเนาะเพราะว่าอ่างโรเบียมันใหญ่เนาะ ไป เวลาเดินก็ดูแท็กไปครับผมแต่ว่ามันเดินเร็วไปหน่อยดูยากนิดนึงนะครับผม เวลาเดินอย่างเงี้ยเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันสั่น เลยนะท่านผู้ชม สั่นมากๆเลยนะครับยิ่งรถหนักๆยิ่งสั่นนะครับผม ไปครับ อ่าสายนี้จะเป็นสายไฮดรอลิกนะท่านผู้ชมเนี่ยที่ที่เขาพันกันเนี่ย จะเป็นไฮดรอลิกครับ เสียงตัวเดินสุดยอดเลยว่ะ ขึ้นเนินก็มีอืดเล็กน้อยนะครับผม ดูบันท้ายครับวอลโว่นะครับผม ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอ้โหชิวชิว เออห่างๆอย่างนี้ไม่มีคว่ำนะครับผม โอ้แต่ถ้าไม่ต่อไม้ก็ มีมีก็มีสิทธิ์ตกได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้ยข้างในนิ่มมากเลยท่านผู้ชม ข้างในนิ่มมาก คือสาเหตุที่ผมเอาไอ้นั่นอ่ะเอาหางตัวนั้นอ่ะคือมันไม่มี มันมันไม่มีเหล็ก มันมันไม่มีอ่าเวลายกหางขึ้นเนี่ยมันไม่มีหางที่มันลอยไงท่านผู้ชมผมก็เลยเอาหางนั้นมานะครับ ก็เลยมีปัญหาเลยครับผม อ่าหางนี้ไม่น่าจะมีนะครับล็อกไปก็น่าจะอยู่แล้ว ไปครับผมไปครับ กว่าจะได้ตัดไม้กว่าจะได้เคลียร์ลิงกว่าจะได้อะไรโอ้โหแม่งนานชิบหายเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ละงานเนี่ยเนาะ โอ้โหงานนานมาก ไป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  ไปครับไป <laughs> เวลารถมันเลี้ยวอยู่เลย ดึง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 อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง ไปครับไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะเพราะว่าถ้าย้ายเดี๋ยวกลัวโล่มนะครับ เดินเดินเอาเดินเอา เปิดเบรกเบรกเบรก ซอยไหนจำได้ไหม จำได้ไหมท่านผู้ชม จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยอะไรวะเนี่ยจำได้หรือเปล่า ซอยไหน ลึกเหมือนกันนะเข้ามาลึกเหมือนกันนะ จำได้ไหมท่านผู้ชมจำได้ไหม ซอยนี้หรือเปล่าวะใช่ปะ มันจะเป็นซอยที่แบบมีแยกนิดนึงอ่ะ เลยเลยหรือยังวะท่านผู้ชม อ๋อซอยนี้ใช่ปะซอยซอยนี้ใช่ปะ ซอยนี้เหรอเนาะ ใช่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ซอยหน้าซอยหน้า ขนาดฝนหยุดแล้วนะทางก็ยังโล่มอยู่ดี งงมากเลย งงมากแม่วาซาน ย้ายเข้าไปไม่ได้นะเดี๋ยวติดนะครับผม หรือว่าย้ายได้วะ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินดีกว่า ไม่เสี่ยงครับผม ไม่เสี่ยง อ่ะโอเคปะเราเดินประมาณหนึ่งกิโลครับผม เดินเข้าไปหนึ่งกิโล ปึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะ เนี่ยเวลาเดินครับดึงดึงตัวเดินพร้อมกันเนาะ เออเห็นไหมดึงตัวเดินพร้อมกัน ดึงมานิดเดียวเดี๋ยวรถมันเดินให้ ผมจะเอาล้อนำเดินออกนะครับ เวลาสวิงอะไรเงี้ยต้องดูหน้าดูหลังให้ดีๆนะครับผม เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่า <laughs> ดูหน้าดูหลังอะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เดี๋ยวมันจะติด ต้นไม้เอานะครับผม ก็เดินเข้าไปประมาณ เอ่อ หนึ่งกิโลนะครับ ถามว่าไกลไหมก็พอสมควรนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดินดีๆดิ เดินเข้าป่าประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับผมไม่ไม่ใช่หนึ่งกิโลเมตรดิ หนึ่งกิโลกรัมได้ไงไม่ใช่ย่างกุ้งเออ อ่ะ เดินไปครับ ใส่เกียร์กระต่ายไปเลยครับผม นู้นอะตรงแดงๆ อือไปเลยครับผม ในเวลาเราเดินเราก็ใช้เท้าดันนะครับ ใช้ใช้มือใช้ใช้เท้าก็ได้นะผมใช้มือดันตัวเดินเนาะ เออเหยียบไปครับแล้วก็นั่ง ต้องระวังข้างบนด้วยนะ เอาลงได้อีกก็ลงได้เอาลงอีกลงได้อีกก็ลงนะครับผม ดูซ้ายดูขวาให้ดีๆนะครับผม <coughs> เดี๋ยวจะไปตัดไม้กัน เดินเข้าป่าประมาณหนึ่งกิโลโอ้ยมีหินพิพิธภัณฑ์เหรอวะน่ะ หินอะไรวะน่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอแยกนะลูกพี่เดี๋ยวเจอแยกนะอือฮึ เดี๋ยวไปเจอแยกนะ โหนี่หน้ามาลอกคลองมากเลยท่านผู้ชมเอ้ยลอกล่องน้ำอะไรเงี้ย ปึ๊บเดินมาเลย เกียร์กระต่ายเลยครับผม ความเร็วมีความเร็วบอกไหมจอมอนิเตอร์อยู่ที่สิบแล้วเหรออ๋อใช่ความเร็วสิบเลยเหรอ อือโอ้โหเดินไกลเหมือนกันนะ หนึ่งกิโลเนาะท่านผู้ชมเนาะ จักมันอยู่ส่วนไหนของโลกทีนี้ เกียร์กระต่ายเดินมาหนึ่งกิโลอ่ะท่านผู้ชมไกลไหมอ่ะ คือมาลายมากันลาย มาครับทุกคนครับอ่ะ เราก็จะลุยเลยครับผม อันนี้เป็นท่อนะครับโอ้โห พี่ถอยก่อนนะพี่เดี๋ยวต้องเอาตัดต้นไม้ต้องเอาคันนี้ตัดต้นไม้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ต้องเอารถขุดตัดต้นไม้ก่อนนะครับ เนี่ยที่กากบาทไว้ครับโดนหมดนะครับผม ที่กากบาทไว้ไม่เหลือครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็โดนนะเนี่ย มีทำไมไม่เห็นกาวะ หรือว่าเขาจะเก็บไว้วะ ผมไม่ได้ขับจอยซะด้วยนะประเด็นนะกดตัว ตัวอะไรวะตัว บี เหรอ ฟ้ามันจะอ้าออกนะครับผมเอาแล้วให้มันวางให้มันตั้งขึ้นยังไงอ่ะเฮ้ย แล้วมันตั้งขึ้นยังไงอ่ะเฮ้ย อันนี้หมุน กด Y เพื่อ ควบเอ่อเอาแล้วมันตั้งขึ้นยังไงวะ ฮะ อ๋อรู้ว่ามันตั้งไม่ได้มันต้องใช้อันนี้เหรอโอเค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  มันตั้งไม่ได้ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมอ่าปิดวิดีโอไว้เพียงประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า เอ่ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูสักต้นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเราพามาตัด ถางออกให้หมดเลยท่านผู้ชมเอ้ย เอ่อเรื่อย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 เดี๋ยววิดีโอหน้าพาถางให้หมดเลยมานะครับผมมันจะไปยากอะไรปะโถเอ้ยกลัวไปได้แค่เข็ม มา นี่เลย ก็คือจะต้องเอา อ่าเขาเรียกว่าอะไร ก็คือจะต้องให้มันล้มก่อนนะครับ คือจะต้องให้มันล้มก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงค่อย เออให้มันล้มก่อนเนาะแล้วก็ถึงค่อยจะมาคีบเอาเออ นี่เห็นไหม แล้วก็ทำการ กด X อ่า เพื่อกะระยะโอ้โห กด Y เพื่อ มันสูงสุดกี่เมตรอะสิบสอง สิบห้า ยี่สิบ โอ้ยโอ้แม็กเลยเอาแม็กเลย เอาแม็กเลยแม็กเลย กด X นะเพื่อตัด เออเนี่ยมันก็จะถางออกให้เรา เออถางออกให้เราเรียบร้อยครับผม อ๋อคือคือไอตัวตัดตัวเนี้ย เออมันเออแปลกแล้วมันยกไม่ได้เนาะ แปลกเนาะท่านผู้ชม เอ้าทำไมไม้ตัวนี้ไม้ชนิดนี้ตัดไม่ได้หรอ ตัดไม่ได้วะ <laughs> โอเคผมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะ ต้องเอาถังมาด้วยเอามาเผาด้วยนะครับแล้วก็จะตัดออกให้หมดเลยต้นไม้พวกนี้นะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเอามากองกันไว้นะครับนะโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ